สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเอ่มวิธีการใส่ Mockup เสื้อเชิ้ตบนเว็บ Kittl กัน ผมเพิ่งรู้ว่า Kittl มันมี Mockup T-shirt ด้วยครับ ก็มาเริ่มต้นกันเลยนะ อันดับแรกก็มาที่ New Project ก่อนครับ เมื่อเข้าสู่หน้าจอนี้ก็ เลือกหน้ากระดาษได้เลยนะ จะเลือกเป็น T-shirt แบบปกติก็ได้ แต่ผมจะใช้ของ Print on Demand แล้วผมก็จะเลือก Bird Merch by Amazon T-shirt อันนี้ครับ กด Create จากนั้นผมก็อัปโหลดภาพ กดอัปโหลด ผมก็จะมีภาพสิงโตที่ผมเตรียมไว้ครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง กด Open อันนี้ผมจะไม่สอนออกแบบนะครับ ผมจะสอนวิธีการใส่ Mockup T-shirt เลยทีเดียว โอเค จากนั้นผมก็กดขยายให้มันใหญ่ขึ้น จริงๆแล้วมันมีตัวอักษรอยู่ด้านหลังสิงโตแน่ แต่นี่มันเป็นมันเป็นพื้นหลังใสก็เลยมองไม่เห็นไง เพราะฉะนั้นผมจะเปลี่ยนสีครับ ผมก็กด Merch by Amazon T-shirt ตรงนี้นะ แล้วตรง Color เนี่ย ผมก็เลือกสี โอเค ทีนี้ผมเลือกสีนี้ก็แล้วกัน แล้วก็เลื่อนมา โอเค ต่อมาผมก็มาที่ Mockup ครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง มันก็จะมี Mockup เต็มไปหมดเลยครับ มีทั้งแท็บ เอ่อ Laptop Instagram Candle แล้วก็มีพวกเอ่อ Wall แล้วก็มีครีม เลื่อนลงมาข้างล่าง จะเห็นคำว่า T-shirt ครับ แล้วกด Show All มันมีเสื้อกล้ามด้วยนะ แล้วก็มีเสื้อฮูดด้วย แต่ผมจะโชว์ T-shirt โอเค กด Show All มันก็จะมีภาพนายแบบนางแบบครับเต็มไปหมดเลย ก็เลือกมาสักรูปหนึ่งก็ได้ ผมก็จะเลือกเป็นคนนี้ อ่า พอได้ภาพแบบนี้มาแล้วก็ขยายอันที่เราออกแบบไว้ครับ แบบนี้ กดซูมเข้าไปดูใกล้ๆได้ เห็นไหมครับ ส่วนสีเสื้อก็เลื่อนเปลี่ยนได้ครับ อยากให้เป็นสีอะไร สีแดงแบบนี้ โอเค ส่วนถ้าใครมีไกด์สีอยู่แล้วเนี่ย ก็กด เอ่อ กดอัปโหลดแล้วกดสีตรงนี้จิ้มได้นะครับ อยากให้เป็นสีอะไรก็จิ้มไป โอเค จากนั้นกดดาวน์โหลด Mockup เท่านี้เราก็ได้ เอ่อ เสื้อยืด ที่มีคนใส่ ที่เป็นลายการ์ตูนที่เราออกแบบเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ ง่ายๆแค่นี้เอง วันนี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ